สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้รายการสอนศิลป์ได้รับเกียรติจากประธานกลุ่มศิลปินเมืองหัวหินอาจารย์ทวีเกษางามมาเป็นวิทยากรให้ค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สำหรับอาจารย์ทวีนะคะเป็นศิลปินที่มาปักหลักอยู่ที่เมืองหัวหินนานเป็น40 ปีแล้วล่ะค่ะและวันนี้จะได้เขียนหุ่นนิ่งให้ได้ชมกันนะคะแต่อาจารย์คะหุ่นนิ่งที่อาจารย์จัดวันนี้สีสันเต็มไปหมดเลยมันจะมีความลำบากในการเลือกใช้สีไหมคะ
ครับ ไม่ลำบากครับเพราะว่าหุ่นนิ่งที่เราจัดสีสันไปเยอะๆขนาดนี้เนี่ย
ค่ะ
เราต้องการที่จะให้เป็นแรงกระตุ้นให้เราอยากเขียนภาพในแง่ของสีสันแค่นั้นเองฮะ
ค่ะ
ครับ
สร้างแรงบันดาลใจ
ครับผมใช่ครับ
อาจารย์ทวีใช้ดินสอร่างภาพเพื่อจัดวางองค์ประกอบของภาพตามหุ่นนิ่งต้นแบบที่จัดไว้อย่างสวยงามทั้งแจกันดอกไม้และผลไม้หลายชนิด โดยมีพวงองุ่นเป็นจุดเด่นในระยะหน้า เมื่อร่างองค์ประกอบครบถ้วนแล้วจึงเริ่มลงสีโดยใช้สีเทาระบายสีเงาที่กลีบดอกลิลลี่สีขาวในบางส่วนตามลักษณะเส้นกลีบดอกที่มีลักษณะหยักเป็นคลื่น จากนั้นจึงใช้สีชมพูอมส้มลงสีบางๆที่กลีบดอกลิลลี่สีชมพูจนครบทุกกลีบแล้วจึงใช้สีเขียวระบายลิลลี่ดอกตูมแทรกระหว่างช่องว่างของดอกทั้งสองและโดยรอบช่อดอก แล้วจึงใช้ด้ามพู่กันขูดสีเส้นลายของกลีบดอกในขณะที่กระดาษยังหมาดอยู่
การเขียนดอกไม้การเขียนผลไม้เนี่ยมันจะมีวิธีการเขียนที่ต่างกันดอกไม้เนี่ยเขาจะบอบบางไงสีต้องใสใช่ไหมฮะ
ค่ะ
การไม่เล่นน้ำหนักเยอะเนี่ยมันจะทำให้ดูไม่เบาไม่บางไม่เป็นดอกไม้นะ
ค่ะ
สังเกตว่าดอกไม้เนี่ยน้ำหนักเข้มจะไม่มีเลยฮะ
หลังจากลงสีดอกไม้แล้วอาจารย์ทวีจึงลงสีพวงองุ่นโดยใช้สีเขียวระบายลูกองุ่นทีละลูกและเว้นเนื้อกระดาษเล็กน้อยเพื่อทำให้ลูกองุ่นดูใส และกลับมาเติมเงาที่ด้านล่างลูกองุ่นในขณะที่สียังหมาดด้วยสีน้ำตาลแดงแล้วจึงลงสีลูกองุ่นแดงด้วยสีโทนม่วงแดงทีละลูกโดยใช้วิธีเดียวกันก่อนที่จะหันไปลงสีใบไม้ที่แทรกระหว่างช่องว่างของดอกไม้ด้วยสีเขียวแก่ โดยเว้นเนื้อกระดาษเอาไว้เป็นดอกคัตเตอร์สีขาวขนาดเล็กที่จัดประดับแทรกอยู่ในแจกัน
สีน้ำที่ผมเขียนนี่นะฮะจะเริ่มจากสีที่อ่อนที่สุดก่อนฮะ
ค่ะ
อย่างสมมติว่าองุ่นลูกใดลูกหนึ่งเนี่ยเราจะลงสีที่อ่อนคือสีเขียวอ่อนขณะเดียวกันเราจะเว้นขาวไว้นะที่เว้นขาวไว้นี่มันจะสีมันยังไม่แห้งเราอย่าไปรอมันเพราะรอมันจะช้ามากให้เราย้ายมาจุดใดจุดหนึ่งก่อนนะถ้ายังไม่แห้งเราก็ย้ายไปทุกจุดไปเรื่อยๆ
ค่ะ อาจารย์ทวีใช้สีเขียวหม่นระบายสีแทนพื้นโดยรอบภาพและใช้สีม่วงแดงระบายแทรกสีระหว่างลูกองุ่นพวงสีแดงเพื่อสร้างมิติ แล้วจึงใช้สีส้มอมน้ำตาลลงสีผลส้มก่อนที่จะกลับไประบายเติมสีเงาบริเวณกลีบดอกลิลลี่สีชมพูโดยใช้สีชมพูแกมน้ำตาลจากนั้นจึงกลับมาใช้สีเขียวเข้มระบายแทรกสีระหว่างผลองุ่นพวงสีเขียวเพื่อผลักให้ฉากหลังดูลึกและส่งให้องุ่นแต่ละลูกดูลอยเด่นออกมา
ขณะที่สีเรายังไม่แห้งเนี่ยถ้าเราต้องการซ่อนน้ำหนักที่เข้มขึ้นนะฮะอยากให้มันนุ่มขึ้นนะฮะ ตอนที่สียังไม่แห้งนะใช้ สีเขียวเดิมนี่แหละ
ค่ะ
ที่เข้มขึ้นแทรกเข้าไปตรงจุดแต่ต้องแทรกตรงจุดที่เป็นไฮไลท์เลยนะฮะน้ำหนักมันจะเกิดการ contrast กันระหว่างขาวกับเข้ม
อาจารย์ทวีให้สีลูกองุ่นเพิ่มเติมด้วยสีที่เข้มขึ้นในโทนสีม่วงแดงเพื่อเสริมให้องุ่นดูใสขึ้นอีกและใช้สีเขียวผสมน้ำให้สีอ่อนลงสีบรรยากาศโดยรอบภาพและใช้สีโทนม่วงระบายสีผ้าปูโต๊ะซึ่งเป็นพื้นในระยะหน้าแล้วจึงใช้สีน้ำตาลจุดสีเกสรของดอกคัตเตอร์บริเวณที่เว้นเนื้อกระดาษเอาไว้ก่อนจะกลับมาลงสีม่วงเข้มและเขียวเข้มเพื่อคัดสีใกล้กับบริเวณที่เว้นเป็นไฮไลท์เพื่อให้ลูกองุ่นดูเป็นเงาใส สำหรับงานชิ้นนี้นะคะท่านผู้ชมจะได้เห็นถึงวิธีการเขียนองุ่นให้มีความใสขณะเดียวกันก็ได้เห็นถึงความโปร่งของสีน้ำไปพร้อมกันเลยนะคะอาจารย์
วิธีการเขียนองุ่นให้โปร่งใสเนี่ยง่ายๆครับเราลงสีพื้นก่อนแล้วเว้นขาวเป็นไฮไลท์ไว้นะฮะช่วงที่สียังไม่
ค่ะ
แห้งเนี่ยให้เราย้ายไปเขียน องุ่นจุดอื่นก่อนนะครับ พอแห้งเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็กลับมาเขียน น้ำหนักเข้มขึ้นนิดหนึ่งแค่นั้นเองครับ
เป็นการแบ่งจังหวะเวลาให้สมดุลกับความชื้นของกระดาษนั่นเองนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์ทวีมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ครับผมครับขอบคุณครับ